ว่าโรคไม่ติดต่อ ส่วนใหญ่มันเกิดจากการการบริโภคอาหาร กระทรวงสาธารณสุขก็ มีหน่วยงานที่ทำอยู่แล้ว แต่ทีนี้ผมมาดูว่า บางทีเรา เน้นชัดๆอีกสักนิดหนึ่งนะเพิ่มเพิ่มการทำงานของอสมให้อสมช่วยนะโดย การเน้น เน้นทำความเข้าใจ เมื่อทำความเข้าใจแล้วเนี่ย การบริโภค ของคนในประเทศของเราเนี่ยตามสัดส่วนของอาหารที่ควรจะได้รับให้ถูกต้อง จะทำให้การเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยลง เพราะว่าเราดูละเอียดและดูจาก ข้อมูลและดูจากภาควิชาการซึ่ง ในกระทรวงได้ช่วยกันดูทั้งหมด ยุทธศาสตร์การป้องกันเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่ว่ารักษาอย่างเดียว ถ้ารักษาอย่างเดียว ปัญหาอื่นตามมาเช่นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะไม่พอ งบประมาณก็จะไม่พอ ถ้าเราป้องกันและหยุด คนที่ไม่ควรจะป่วยเนี่ย ให้ให้เป็นคนไม่ป่วยได้เนี่ย มันจะเป็นการ ใช้งบประมาณ โดยประหยัดไม่เพิ่มแบบก้าวกระโดด